นี่คือผลองุ่นสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า Fragola nera พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่น่าปลูกมากนะครับ มีความโดดเด่นที่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะยอดอ่อนใบ ช่อนะครับจะมีสีชมพูสวยงาม ผลก็จะมีสีแดงสดใส ทรงกลมขนาดใหญ่ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของเขาก็คือ เนื้อในผลของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเจลลี่ เปลือกหนา เวลาทานเราจะบีบออกมาทาน หรือจะทานทั้งเปลือกก็ได้ครับ นอกจากเนื้อผลของเขาจะเป็นแบบเจลลี่แล้วเนี่ย ผลเขาจะมีกลิ่นหอมคล้ายกับสตรอเบอรี่เลยนะครับ รวมๆแล้วรสชาติจะเป็นแบบหวานฉ่ำนะมีกลิ่นหอมสตรอเบอรี่นะครับ ด้วยจุดเด่นอันหลากหลายของสายพันธุ์นะครับ เราสามารถที่จะนำไปปลูก เพื่อทานผลสด แล้วก็สามารถที่จะปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับ ส่วนของยอดใบช่อที่มีสีชมพูสวยงามเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยขับให้สถานที่ที่เราปลูกเนี่ยมีความโดดเด่นเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งผลที่มีสีแดงสดใสเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยให้ความสวยงามเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราไปทำปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ก็เช่นพวกทำซุ้มกาแฟทำลานพักผ่อนทำซุ้มทางเดินทำตามสถานที่สาธารณะต่างๆ เช่นพวกโรงแรมรีสอร์ทต่างๆนะครับ ห้องพักเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นไม้ประดับสวยงาม มีผลสีสันออกมาให้เราสามารถถ่ายรูปแล้วก็ดูมีความสวยงามมากขึ้นในสถานที่ที่ที่อยู่นะครับองุ่นสายพันธุ์นี้นะครับนำเข้ามาจากประเทศอเมริกา เป็นพวกมีเมล็ดประมาณ หนึ่งถึงสอง เมล็ดไม่มาก เป็นพวกที่ทนโรคและแมลงพอสมควรนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะนำมาทำเป็นน้ำผลไม้แล้วก็ทำแยมเนี่ยได้ผลดีเยี่ยมเลยนะครับ